สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินอาหารชั้นสูง กับอาหารชั้นต่ำ <laughs> บ่แม่นอาหารในดินกับอาหารอยู่เทิงยอดยอดไม้พี่น้อง
บนสุด
<laughs> แกงแกงเห็ดปวกใส่เห็ดยูคาเห็ดเผิ่งขมพี่น้อง
ปลายไม้ติ
แล้วก็มีเห็ดระโงกพร้อม ส่วนนี้เอ้ามันคือเป็นเดิงๆเถอะ
มาเลยครับ เออ กินไปนำเหยียบไปนำ ทาโต๊ะ
ขออนุญาตพี่น้อง เอากินทาพี่น้องจ้าขออนุญาตขายของเนาะจ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากใส่ครีมคือแอลใส่พี่น้องจ้าเอ่อเป็นสบู่หน้าขาวกับครีมหน้าใสพี่น้องหนึ่งชุดเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทราคาหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพเกินร้อยแน่นอนพี่น้อง เออ ไปบ่บ่หลายใหญ่ห่าง
อ่างอย่างเดียว <laughs> อื้อหือ
โอเวอร์
แม่นบ่ กินแนวแซ่บเนาะ เผ็ดบ่บักพริก
พริกหวาน
อื้อหือ หวานเนาะ
อืม หวานปะ
หวานอยู่
อืมหอนๆเลยพี่น้อง ขึ้นจากหม้อใหม่ๆ อื้อหือ
น้ำจังผักมีย่างทองต่อ ขาเห็ดปวกกับหวานเด้เนาะ
แซ่บแฮง
พี่น้องสิว่าโอ้คือกินแกงเห็ดดูเลย <laughs> มาแต่บ้านหลายถุงพี่น้อง พ่อกับแม่มันฝากมาให้
พี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่า ครีมผู้ชายใช้ได้บ่ว่าซั่น ใช้ได้จ้ะ ผัวก็ใช้อยู่นี่
สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง แซ่บเผ็ดเพิ่งเนาะ
แล้วคนงานเฮ็ดงานตากแดดมันสิกลับมาดำคือเก่าบ่ คันออกแดดบ่ปกป้องใบหน้ามันก็ดำคือเก่าล่ะพี่น้อง ครีมสิดีปานใด ถ้า
ออกแดดก็ใส่หมวกถ้าใส่ทาครีมกันแดดนำพี่น้อง
ถ้าหน้าขาวปานใดถ้าเราบ่ปกป้องใบหน้าด้วยแสงแดดมันจั่งใดมันก็ดำพี่น้อง ครีมหลักพันหลักหมื่น กลับมาดำคือเก่าเป็นคำถามที่แบบว่ารู้คำตอบอยู่แล้วอะ แต่ว่าถามแม่ค้าก็แม่ค้าก็ตอบแบบนี้แหละพี่น้องจ๋าบ่ตั๋วดอกออกแดดบ่กันแดดก็ดำคือเก่า <laughs> แซ่บอะ
ข่อยก้อยให้กินเนาะ
อืม
<laughs>
เป็นไงกินอาหารฝีมือเมียมื้อนี้
อืม ครับ จวดจวด
ทุกเที่ยกินแต่อาหารฝีมือเจ้าของ
เปลี่ยนกันเฮ็ดสู่กันกินนะ น้องพี่น้อง อืม
ผักเอียงผัก
มีแห้งทองมา
ผักเอียงก่อนนะ ผักแพรว
เออ เผ็ดเด้เพิ่น
โอ้เห็ดปวกไหมขาบักไง
กายใหญ่หวานเด้อ นี่ตัวนี้ข้างหวานด้วยครับ นั่นไหม
บ่ใหญ่โพด
ให้บ่กินตอนนี้ถ้ากินปีหน้าได้บัดนี้ มันบ่ออกอีกได้บัดนี้ <laughs>
ดอกบักไง
อืมใหญ่ครับพี่น้อง
หวานจ้วย เครื่องเห็ด เครื่องเห็ดละโงกเครื่องเห็ดอันนี้
สามเห็ดพุ่นนี่
อืม สุดยอดความแซ่บ อืม
อืม ก็สิหิวแฮงเนาะ <laughs> กินตั้งแต่บ่ทันได้ตั้งโต๊ะถ่ายคลิปพุ่นพี่น้อง <laughs>
เขามือแรกข่อยบ่รู้บ่
ข้าได้แพ็คของเด้
อืม เออมือกินข้าวคาบเดียวคั่นจ้ะ
มื้อนี้บ่ได้อยู่ซอยเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ บ่หันเลยซอยเต็มที่อยู่ หยุดมาอยู่ห้องพักร้อน
กินอย่างเดียวเด้อ
อืม
ข้าวก็นึ่งใหม่ๆร้อนๆ
เออส่วนเอาเลยจำเอามันบ่เปิดเนี่ย
ผักแพรวหอมๆพี่น้อง ให้มันสิเดาลิ้นนิดนึง ซ่าๆ
เผ็ดๆปะ ไปวันมันออกเผ็ดๆเหมือนนะ
อืม อืม
แล้วว่าหนานี้มันน่าสิเบิด ไข่มดแดงแล้วเลย เราเพิ่งจะกินไข่มดแดงเนาะ
ตลาด
<laughs> ออกลาหมูนะ ว่าตลาดนี่ข้อยบ่ไปบ่เป็นนะ
อันตัว อยู่กรุงเทพสิไปแง่อยู่ทางใด ไปแง่เอาอยู่ตลาดนี่ตัว
แย่มามันคักเด้
มันคัก ได้เต็มถ้วยหน่อยนะ
เลยครับ
สุดยอดมัน มันไข่มดแดง หอมข้าวคั่ว กินเผ็ดๆแล้วมาสดร้อนๆโอ้เข้ากันคัก
อืม ออกฮ้อนได้ตอนนี้ บ่บ่ปากบ่เว้าบ่แม่นหยังได้ออกฮ้อน ข้าวฮ้อน กินเผ็ด ซดร้อนๆมาโอ้ย
เนี่ยของแซ่บ ปวก
เสียงลายเด้งดีครับพี่น้อง <laughs> ตอบนำบ่ทัน
ปวด
ขนาดมีแอดมินตอบซอย
นี่จะค่ำให้น้อง อะไรตอบข้อความกัน
ชิมเหรอ อืม
โอ้กวดสดถือว่าพริก
สุดเอา อืมขอใส่ไปสามหน่วยไหม
เผ็ดแล้ว
อืม
เห็นเขียวๆสีเผ็ดเด้อ
ว่าแม่นสิบ่เผ็ดไหม สมซื้อบักพริกแสดงว่าบ่แม่นของปลอม <laughs> เผ็ดของแท้
อิ่มแล้วพี่น้องกินเอากินเอา สดเอาสดเอา
ว่ากินบ่ปากเนาะ ส่วนเว้าก็บ่เว้าพี่น้องเอ้ย
เอาให้มันอิ่มกัน เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาให้การติดตามรับชมยังคิดยังงงอย่างนี้ก็ได้ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็มากินอาหารแบบบ้านๆแนวกินแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งกินยามมื้อแลงได้นี่พี่น้องจ้า
สิได้ลงกับมื้ออื่นติ
อืมเดี๋ยวลงกับคลิปมื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง โอ้ยอิ่ม <laughs> สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม